สวัสดีครับผม วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ทีมงานอยู่ที่ครบุรีนะครับผมกับชุดเซ็ตแทงน้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์ครับผม รับอากาศหนาวๆนะครับผมฝนหมดแล้วนะครับตอนช่วงนี้ นะครับผมวันนี้ยังอยู่ที่ครบุรีฟาร์มวัวนะครับผมตอนนี้ ทีมงานช่างหลายจุดก็เร่งงานกันอยู่นะครับผม เราก็จะเป็น ฟาร์มวัวครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ของเราก็ในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับแทงน้ำชุดแทงน้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซลาร์เซลล์ นะครับผมที่จะ support น้ำเพื่อที่จะป้อนให้กับวัวนะครับผมป้อนให้วัวนะครับ เซตนี้จะเป็นแท้งน้ำขนาด 3,000 ลิตรนะครับผมความสูงอยู่ที่4 เมตรนะครับผมจากพื้นดินถึงฐานของถังนะครับผมเซตนี้ถัง 3,000 ลิตรเป็นถังแกรนิตนะครับผมตัวนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องตะไคร่น้ำนะครับผมคุณภาพอย่างดีนะครับผม 3,000 ลิตร ข้างบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมข้างบนก็จะเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์เซตนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ขนาด750 วัตต์ใช้ 3 แผงนะครับผมเป็น submerse ดูดน้ำลึกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นบ่อน้ำลึกนะครับน้ำอยู่ที่ 60 เมตรนะครับผมน้ำปริมาณน้ำในบ่อบาดาลนะอยู่ที่ประมาณ 2 คิวครับผมเราเลือกใช้ submerse ตัวผอมนะครับผม น้ำอยู่ที่ประมาณ 3 คิวนะครับดันน้ำขึ้นมาก็เป็นท่อ 1 นิ้วนะครับผมนิ้วเดียวดันขึ้นมาเข้าแท้งน้ำนะครับ จะดันขึ้นไปบนแท้งน้ำตัวนี้นะครับ หลังคานะครับผม ตรงนี้อากาศ ดีนะครับผม ไม่หนาวมากครับพร้อมที่จะทำงาน ติดฝนหลายวันครับผม นะครับผมเส้นนี้ของเรานี่ทำองค์ประกอบน่าจะครบทุกอย่างแล้วนะครับผมหลังคาเป็นโซลาร์เซลล์นะครับจะมีบันไดขึ้นทำความสะอาดแผงให้เรียบร้อยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม ตัว มีราวกันตกด้านข้างให้เรียบร้อย นะครับผมตัวโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผมตัวเส้นนี้นะครับ ของเราโครงสร้างนะครับ แข็งแรงทนทานเลยครับผมเคลือบด้วยสีกัลวาไนซ์อีกชั้นหนึ่งนะครับผมนะครับ โครงสร้างเราเคลือบด้วยสีกัลวาไนซ์ให้ลูกค้าอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นการใช้งานก็มั่นใจได้ครับผมใช้งานได้ยาวๆเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพได้เลยครับผมตัวโครงสร้างรับประกันงานทรุดตัว 5 ปีครับผมใช้กัน ไม่ต้องกังวลครับเรา เจาะรูเข็มเทพื้นคอนกรีต footing นะครับผมปอกเสาปอกคานแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม นะครับ ท่านใดสนใจอยากได้แท้งน้ำสวยๆงานดีงานคุณภาพนะครับผม ทำแท้งน้ำทั้งทีนะครับผมทำให้เหมือนสร้างบ้านเลยครับทำครั้งเดียวจบนะครับใช้งานได้ยาวนานเป็น 10-20 ปีเลยนะครับผมนะครับโครงสร้างแป๊บน้ำกอไนท์ทนทานแข็งแรงทนทาน สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ของเราที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมอีกเบอร์หนึ่งติดต่อผมมาได้ครับผมที่เบอร์ 0839154536 นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ของเราพร้อมให้คำปรึกษาและก็บริการครับผมบริการทั่วไทยนะครับผมครับทั้งในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดเราพร้อมบริการครับผมขอบคุณครับ